สวัสดีครับนะครับสวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตาเป็นพิมพ์ตุ๊กตานะครับหลวงปู่โต๊ะเนาะนะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะครับวัดศาลาครืนปี สองห้าสองหนึ่ง ฝังตะกรุดตรงนี้พี่นะครับจะมีทั้งแบบฝังและไม่ฝังตะกรุดนะครับนะมีฝังตะกรุดก็จะเล่นหากันและนิยมกว่าไม่มีตะกรุดนั่นเอง นะครับ ด้านหลังเป็นยันนะนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อวัดนะครับวัดศาลาครืนฐานบัวสองชั้นนะครับ ฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับนี่บริเวณนี้ แบบมีก็มีแบบไม่มีก็มีนะครับประมาณนี้ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินนะพี่นะอันนี้เป็นกรอบเงินทำขึ้นมาใหม่นะครับนะเป็นกรอบเงินใหม่นะครับ แล้วก็องค์นี้จะได้เกศาอยู่ทาง ด้านหลังนะครับเดี๋ยวส่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผ้าสวยนะดู นะครับผ้าสวย เป็นพิมพ์ตุ๊กตานะครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบหาอยู่นะก็แนะนำสำหรับองค์นี้นะครับเททันหลวงปู่โตนะครับปีสองห้าสองหนึ่งหลวงปู่โตท่านเมตตานะครับอธิษฐานจิตเสกด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับมวลสารผมดูละมวลสาร น่าจะมวลสารของวัดประดู่เลยนะครับนะ แล้วก็นำมากดพิมพ์ที่วัดสารคืนนะครับหลวงปู่โตท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสกอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ตะกรุดก็จะมีตรงนี้ นะครับเงินก็เงินเลยนะครับเงินเก่าเลยนะพี่นะ นะแล้วก็มีเกศาของหลวงปู่ด้วยนะครับนี่ เกศาหลวงปู่ฐานบัวสองชั้นนะครับเป็นเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมกันน้ำแล้วก็เลี่ยมเงินอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ตรงยันนะบริเวณนี้ก็จะมีเส้นเกศาด้วยนะครับนี่เห็นไหมยันนะคมๆเลย นะครับเม็ด พระโศกนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนคมๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับเป็นเลี่ยมกันน้ำนี่ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่าวัดสารคืนนะครับ มวลสารเยอะมากนะนะครับมวลสารเยอะมาก ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดหา ไว้เช่าหาบูชาอยู่นะครับ ช่วงแรงๆพีคๆมี สองหมื่น กว่าพี่นะครับช่วงแรงๆช่วงพีคๆมี สองหมื่น กว่านะครับฝั่งตะกรุด ได้รับความนิยมด้วยนะพี่นะ นะครับสำหรับองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้ เช่าหาบูชากันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นพี่ๆท่านใดสนใจนะเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับนะ เห็นไหมเลี่ยมเป็นเลี่ยมอ่าเป็นงานเลี่ยมเงินนะครับเงินแท้ขึ้นมือนะครับเงินแท้มือหนึ่งตีเกลียวนะพี่นะเห็นไหม นะครับตีเกลียวสวยๆแบบนี้เลย นะครับเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับ นี่ลงน้ำได้นะครับไม่ต้อง กลัวเหงื่อหรือว่าฝนหรือว่าน้ำเข้าเลยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับพระสวยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพี่ๆท่านใดสนใจนะเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทร รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับองค์จริงสวยมากพี่ นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ